สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พบกับเรา KGG ไอ ที อีกแล้วนะครับผม ครับวันนี้นะครับ เอ่อมาพบกับ คีย์บอร์ดนะครับหนึ่งใน X Series ของ NUBO X นะครับ ก็คือ Alpha เอ็กซ์ แปด นั่นเอง ครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ด Semi Mechanical นะครับ ก็คือเป็นปุ่มอ่าปุ่ม Mechanical นะครับ ผสมปุ่มยางนะครับผม แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือมันสามารถมาโครได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่กล่องกันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ครับเจ้าตัว เอ็กซ์ แปด นะครับ เป็น คีย์บอร์ดตัวแรกเลยของซีรีส์ X นะครับ ที่ทาง Nubwo ได้ ผลิตขึ้นมานะครับผม ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับ ของเจ้าตัว Alpha เอ็กซ์ แปด นะครับผม ตอนนี้นะครับ เอ็กซ์ แปด เนี่ยสามารถเซตมาโครได้นะครับที่ ในโปรแกรมนะ แล้วก็ แสงไฟนะครับ สามารถลอดผ่านตัวอักษรได้นะครับผม สามารถเปลี่ยนสีไฟได้ เจ็ด สีครับ สามารถกดปุ่มพร้อมกันได้ ยี่สิบหก คีย์นะครับ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยเป็นแบบ Big Size นะครับ ก็คือปุ่มตัวอักษรก็ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว Support Windows เก้าสิบแปด นะครับ Windows สองพัน Windows Me เอ็กซ์ พี Windows เซเว่น นะครับผม ตัวสายนะครับมีความยาว หนึ่งจุดแปด นะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ มิล ตัวปุ่มนะครับเขาบอกว่า ใช้เทคโนโลยี suspension technology นะครับ ก็คือปุ่มลอยนั่นเอง เอ่อก็คือตัวปุ่มนะครับเป็น semi mechanical ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงของ Alpha เอ็กซ์ แปด กันเลยครับผม ครับนี่คือตัวของคีย์บอร์ด Nubwo นะครับ Alpha เอ็กซ์ แปด นะครับผม เอ่อเดี๋ยวเรามาดูที่วัสดุกันก่อนนะครับ วัสดุเนี่ยจะเห็นว่าเป็น ลักษณะเหมือน โลหะนะครับ นี่ครับ มีน้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะครับผม ตัวปุ่มก็ สกรีนมาอย่างดีนะครับ แสงสามารถลอดผ่านได้นะครับนี่ครับ ก็มีสัญลักษณ์ Alpha นะครับผมก็คือเป็นชื่อรุ่น แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Nubwo X นะครับตรงนี้ ตัวปุ่มก็ เป็นแบบปุ่มลอยนะครับ ก็จะลอยเหนือจาก ตัวของคีย์บอร์ดนะครับผม แบบนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังของคีย์บอร์ด Alpha X แปด นะครับผม ก็จะมีตัวปรับระดับครับแบบนี้ แล้วก็วัสดุด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนโลหะนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวครับผมมีสัญลักษณ์ครับ Nubwo X ครับผมรุ่น Alpha นะครับโมเดล เอ็กซ์ แปด ครับผมพอเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีเป็นแผ่น ซี ดี แบบนี้นะครับ ก็คือเอาไว้เป็นโปรแกรมเซตมาโครของ เอ็กซ์ แปด นั่นเองนะครับมาดูในส่วนของโหมดไฟของเจ้า เอ็กซ์ แปด กันบ้างนะครับผม ไฟของ เอ็กซ์ แปด เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ ก็จะมีสีเขียว สีม่วงนะครับ สีเหลืองนะครับ สีฟ้าครับผม สีขาวครับ อันนี้ปิดไฟนะครับ สีน้ำเงินครับ แล้วก็สีแดงครับผม ก็จะตามนี้นะครับ แล้วก็ไฟ blinking นะครับ ก็คือกดที่รูป Nubwo X นะครับ แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนสีไฟนะครับ ไฟก็จะเป็นโหมด blinking นะครับ วนสีเจ็ดสีไปเรื่อยๆครับผม ในส่วนของปุ่มนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกนะครับผมมันมันเป็น semi mechanical นะครับ ก็จะเป็น mechanical ผสมปุ่มยางนะครับ ลักษณะปุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เสียงกดปุ่มของเจ้า เอ็กซ์ แปด ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียงลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ให้ฟังนะครับครับมาดูในส่วนของ anti ghosting นะครับ หรือการกดปุ่มพร้อมกันของ Nubwo เอ็กซ์ แปด นะครับผม เขาบอกว่ากดปุ่มพร้อมกันได้สูงสุดถึง ยี่สิบหก ปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับว่าการกดปุ่มพร้อมกันเนี่ยได้มากประมาณไหนนะครับ ผมจะทาบมือลงไปเลยนะครับครับจะเห็นว่า anti ghosting เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ กดปุ่มพร้อมกันได้หลายปุ่มมากนะครับผมส่วนที่เพิ่มขึ้นมาของเจ้า Nubwo Alpha X แปด นะครับ ก็จะเป็นการเซตมาโครในโปรแกรมนะครับผมครับในส่วนของการตั้งค่ามาโครนะครับหน้าต่างโปรแกรมของเจ้า เอ็กซ์ แปด นะครับ ก็จะเป็นคร่าวๆก็จะมีแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามีตัวคีย์บอร์ด เราสามารถเซตมาโครเนี่ยเข้าไปในปุ่มไหนบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับผม ปุ่มไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ มีถึง สาม โปรไฟล์ด้วยกันนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของการตั้งค่ามาโครนะครับ เราก็จะมากดที่นี่ มีปุ่มมาโครนะครับ พอกดขึ้นมา อันนี้ผมเซตมาโครคร่าวๆไว้นะครับ ก็คือเราสามารถเซตมาโครเข้าไปที่ ตัว macro setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี delay time ด้วยนะครับ ส่วน delay time ก็คือเราสามารถใส่ delay ระหว่างการกดปุ่มได้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับผม ก็คือแก้ ได้เลยครับ แบบนี้ สมมติผมจะใส่ ห้าสิบ ก็ใส่ลงไปเลย ห้าสิบ ครับ พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคครับผม เมื่อเราตั้งค่ามาโครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใส่ มาโครเข้าไปที่ปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งไว้ที่เลขหนึ่ง นะครับ ผมก็กดที่เลขหนึ่งเลย จะมีหน้าต่าง Key Setting ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกที่โหมดมาโครตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็เราเซตมาโครไว้แล้วแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็กดโอเคได้เลย ปุ่มที่เราตั้งค่าไว้จะเป็นปุ่มสีแดงนะครับ จะกลายเป็นสีแดง ครับ แล้วก็จากนั้นเราก็กด Apply ครับ ทีนี้เราจะมา test ให้ดูนะครับ ครับ อันนี้ผมกดเลขหนึ่งนะครับ ครับ จะออกเป็น สามหนึ่ง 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 แบบนี้นะครับ ก็คือเราตั้งค่ามาโครไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ครับสาย ยู เอส บี นะครับของเจ้า เอ็กซ์ แปด นะครับ จะเห็นว่าหัวเนี่ยเป็น Gold Plate นะครับ ก็คือเป็นหัวทอง ครับผม ไล่ลงมานะครับ สาย จะเป็นสายถักนะครับ เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยคือ สี่ มิล ครับผม ยาว หนึ่งจุดแปด นะครับ สายค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคีย์บอร์ด Nubwo Alpha เอ็กซ์ แปด นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทาง ค่าย Nubwo เนี่ยนำเสนอออกมานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ KGG นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค จี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ KGG ไอ ที สวัสดีครับ